สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ต้องขอขอบคุณคำถามของเหล่า FC นะครับบางคนก็ ถามแบบนะ เอาเป็นว่าใจเขาใจเรานะครับแล้วก็ผมเนี่ยเข้าใจ ว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีความเห็นต่างแล้วก็คำถามที่แตกต่างออกไปเนาะ <laughs> จริงๆจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่า อะไรก็ตาม ที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับ จริงๆแอดดิวก็ไม่ได้อยากจะไปตัดสินใครเนาะเพราะว่า เราเนี่ยเป็นผู้ชมผู้ดูผู้มองนะครับมองในเรื่องของความเคลื่อนไหว ของศิลปิน แล้วก็การอัปเดตชีวิตในแต่ละวันว่า เขาจะไปในทิศทางไหนเขาทำอะไรกันแล้วทำไมวันนี้เขาถึงโดนด่าเพราะอะไรมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเรื้อรังมานานแล้วหรือเปล่าหรือยังไงเขาคงชินแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแฟนคลับเนี่ยบางคนเขาก็มีคำถาม ของ FC เนี่ยเป็นคำถามที่ดีนะครับแต่บางคนก็ ไม่มีมารยาทอันนี้พอเข้าใจได้เพราะว่าบางคนเขาไม่คิดก่อนถามถูกไหม แต่คำถามอันนี้คือแอดพูดตรงๆเลยนะว่า อยากจะมาวิเคราะห์เหมือนกันถ้าเกิดขึ้นจริงๆแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ FC เขาถามมาว่า เมื่อ บิ๊กผู้ใหญ่บ้าน มาเจอกับซันวงศธร แบบประชันหน้ากันเลยอ่ะสองศิลปินคุณภาพเนี่ยคุณคิดว่า จะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ คุณลองคิดตามสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ ผมวิเคราะห์ได้นะตอนนี้นะครับ อาจจะ เจอกันในรูปแบบ หน้าปะทะหน้า จังๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าเอ้ยเดินสวนกันหรือ อาจจะทำงานใกล้ๆกัน นะครับถ้าเดินสวนกันเนี่ย แอดดิวเชื่อว่าเขาไม่คุยกันแน่นอนนะครับ ถ้าเดินสวนกันเขาไม่คุยกันแน่นอนเต็มที่ก็แค่เอ๊ะ อ๋ออืม เข้าใจยังครับเอ๊ะอ๋ออืมอ่ะเดินต่อไป แล้วก็หันมาฟับมองอีกแล้วก็เดินต่อไปเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ การที่คนคนหนึ่งจะไม่แคร์คนที่เดินสวนมา สมมติบิ๊กเนี่ยนะครับ แอดดิวไม่แน่ใจว่าบิ๊กกับซันใครเข้าวงการก่อนแต่ที่รู้คือ บิ๊กน่าจะนานกว่าหรือเปล่าเพราะว่า น้องก็ทำ YouTube ด้วยนะครับ เขาทำบ้านแดงมาก่อน นะการที่เขาจะมาเจอซันแบบประชันชิด แบบปะทะปะชัดดะไม่ใช่นะฮะ <laughs> แบบแค่แบบเจอกันใกล้ๆเดินผ่านเดินสวนอย่างเงี้ย โอกาสที่จะคุยมันมีไหม โอกาสที่จะคุยมีหรือเปล่าไม่มีครับ ไม่มีเหตุผลอะไรต้องคุยเพราะเวลามันกระชับ การเดินสวนกันคือต่างคนต่างไปถูกไหม ต่างคนต่างไป อีกจุดหนึ่งนะครับทุกคนก็ไม่มีเวลาละที่จะมาคุยกัน อันเนี้ยผ่านได้เลยนะครับเพราะว่าเขาไม่คุยกันแน่นอน แต่สมมุตินะครับถ้าเกิดว่ารับงาน แล้วในกรณีที่แบบ เฮ้ย อยู่ใกล้ๆกัน อะไรประมาณเนี้ย แล้วต้องบังเอิญมา นั่งโต๊ะเดียวกัน นะครับสมมุตินะจริงๆอาจจะ ไม่มีภาพแบบนี้ให้เราเห็นเขาเรียกว่าภาพประวัติศาสตร์นะครับ <laughs> ถ้าเกิดบิ๊กกับซันมานั่งคู่กันคือภาพประวัติศาสตร์ ไม่มีแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่ามีจริงๆสมมุติเนี่ยถ้ามีจริงๆเกิดขึ้นมาจริงๆนะ ตัวผมเองมองว่า บิ๊กผู้ใหญ่บ้านเขาก็มีประสบการณ์เนาะ เขา ก็ต้องแยกแยะออกนะครับ จริงๆลึกๆอ่ะเขาไม่ได้เกลียดนะครับ เอาอย่างแพรวๆก่อน อย่างแพรวๆเนี่ย ลึกๆแล้วเนี่ย บิ๊กเขาไม่ได้เกลียด แต่เขามีความรู้สึกว่าทำไมจบกันไม่สวยแล้วถ้าจบกันไปทำไมถึงติดต่อลูกยากจัง เพราะบิ๊กเนี่ยเขาก็เคยให้สัมภาษณ์เนาะว่า ไม่แน่ใจว่าให้สัมภาษณ์หรือว่าบิ๊กไลฟ์สด ว่าตัวของผู้ชายคนนี้ตัวของบิ๊กเนี่ย จะ ไม่อยากมีลูกอีกแล้ว ไม่อยากมีลูกคือต้องการมีแค่2คนนาริตะกับโตเกียวเท่านั้น ไม่อยากมีใครอีกแล้ว เพราะใจของเขาอยู่ที่ลูกทั้งสองคน อ่ะตรงนี้ก็อยากให้ส่งสารถึง คนที่เป็นแฟนคลับแพรวๆเนาะทุกคนน่าจะเข้าใจ แอดดิวเชื่อว่าแฟนคลับแพรวๆเนี่ยเขามีเหตุผลนะครับ แล้วก็เชื่อว่าบิ๊กไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่า ชีวิตของศิลปินคนหนึ่งอะเนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่รัดกุมมากๆต้องวิ่งงานต้องรับงานต้อง ดูแลธุรกิจดูแลลูกน้องนะครับเวลาเจอลูกเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดแล้วก็หาเจอยากเหมือนกัน ถ้าอยู่กับลูกสังเกตไหมบิ๊กเขาก็เต็มที่กับลูกนะครับพาไปกิน ร้านอาหารนะครับ ล่าสุดก็ ใครนะป๋าเบียร์ป่ะใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ไหมครับเบียร์ใบหยกป่ะ เบียร์ใบหยกเนี่ยเขาให้ Gift voucher มาเยอะมากๆอ่ะ ก็ถือว่า เป็นน้องคนสนิทของเบียร์ประโยคละกัน นะครับพอเขาบอกว่าอย่าเรียกเลยนะคุณน่ะอย่าเรียกคุณเลยเรียกพี่ดีกว่าเห็นไหมเขาก็ ให้เรียกแบบเพื่อจะ สร้างสัมพันธ์ไมตรีแล้วก็ความสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะบิ๊กเขาก็ได้ตรง connection เนี่ยแหละนะครับส่วนเรื่องของการเจอกันกับน้องซันเนี่ยนะ อาจจะ ไม่คุยกันในเรื่องของการเดินผ่านแต่ถ้านั่งโต๊ะเดียวกันอาจจะคุยกันบ้างนะครับแต่เชื่อว่า บิ๊กเนี่ยเขาไม่คุยเรื่องลูกแน่นอน เขาไม่คุยเรื่องลูกแน่นอนแต่เขาจะคุยเรื่องเกี่ยวกับงานเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆอันนี้คือทุกคนมีความเห็นต่างนะไม่เป็นไรนะแอดก็วิเคราะห์ตามความเห็นของแอด อาจจะคุยกันแป๊บเดียวนะครับหรือ อาจจะ ไม่คุยเลย คือไม่คุยเลยอะ นั่งมองหน้ากันแล้วก็ไม่คุยแต่เก็บอารมณ์ทั้งคู่อะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าบิ๊กน่าจะอายุมากกว่าซันนะครับคนที่อายุมากกว่าเนี่ย คุมเกมได้ดีกว่าแล้วก็ถ้าไม่พูดถึงเรื่องเกมนะครับ ก็ในเรื่องของวัยวุฒิละกันน้องซันอายุน้อยกว่า คนที่อายุมากกว่าเนี่ยเขาก็ต้องการให้คนอายุน้อยกว่าเนี่ยทัก นะครับสมมติน้องซันทัก บิ๊กฟินแลนด์ สวัสดีครับพี่บิ๊ก จำผมได้หรือเปล่าครับผมซันนะคือ อะไรที่ทำให้พี่ไม่ถูกใจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามสื่อต่างๆเนี่ยผมขอโทษพี่นะตรงนี้ด้วยนะ แล้วผมหวังว่าพี่จะเข้าใจว่า แพรวพราวเนี่ย เขาก็มีลูกกับพี่เนาะเขาอยู่กับแพรวพราวลูกอ่ะ บางครั้งผมก็เห็นใจพี่นะแต่ที่ผมเข้ามาเอี่ยวด้วยเนี่ยเป็นเพราะว่า หนึ่งเลยคือผมเนี่ย รักแพรวพราว แล้วก็คบกันได้สักระยะหนึ่งแล้ว ลูกทั้งสองก็ต้องเจอผมก็เอ็นดูเด็กมันผมก็ซื้อนู่นซื้อนี่ไปให้แต่ไม่มีความคิดที่จะมาแทนที่พ่อเลยเพราะว่าผมรู้ว่าพี่บิ๊กเป็นคนที่รักลูกมากแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ผมยอมรับผมนับถือพี่นะแต่เรื่องการใช้ชีวิตเนี่ย ให้มันเป็นไปในทิศทางของมันดีกว่าส่วนเรื่องเวลาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเจอยากจะเย็นอะไรเดี๋ยวตรงนี้ผมไม่มีสิทธิ์พูดแต่ให้แพรวๆกับ ทางครอบครัวเขาเป็นคนตัดสินดีกว่านะครับผมก็ยุ่งอะไรไม่ได้แต่พี่นะเราเจอกันแล้วก็ ผม สวัสดีแล้วก็กลับลาพี่ตรงนี้เลยละกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดีว่าน้องซันเขาเป็นคนพูดเป็นคนพูดเก่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้จักพูดมีมารยาทในการพูดแค่พูดแบบเนี้ยให้บิ๊กฟังเนี่ยบิ๊กรับรู้ถึงความรู้สึกต่างๆมันเหมือนมันปลดล็อกนะ มันเหมือนมันปลดล็อกน้องซันปลดล็อกเลย แล้วคนที่ยังเกลียดอยู่ล่ะเนี่ยคือคำถามคนที่ยังเกลียดซันวงศธรอยู่ จะอยู่จุดไหนนะครับคนที่ยังเกลียดซันถ้าเห็นบิ๊กโอเค say yes และบิ๊กบอกว่าเข้าใจนะน้องซันพี่เข้าใจ มันคือการปลดล็อกครับ แล้วพอจะมีงานมีอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นมากๆในเรื่องของการทำงาน นะมันจะทำให้มิตรภาพมันเกิดขึ้น ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างความรักความสัมพันธ์ คือมันไม่ใช่แค่ความหอมหวานราบรื่นนะครับ เหมือนตอน บิ๊กกับแพรวพราวจีบกันใหม่ๆอ่ะ ทุกอย่างดูจะใช่ไปหมดน่ารักไปซะทุกสิ่งเลย แต่ทันทีที่มนุษย์สองคนต้องใช้ชีวิตร่วมกัน เมื่อต้องอยู่ด้วยกันความน่ารักความโรแมนติก ความสวยหรูที่เคยฉาบไว้ตอนต้นอ่ะนะ มันก็จะค่อยๆหลุดร่อนเผยให้เห็นแก่นแท้แห่งความสัมพันธ์ เมื่อทะเลาะกันมากขึ้นมันก็จะมีการแก้ไขกันมากขึ้นทะเลาะกันไปแก้ไขกันไป เนี่ยมันคือคู่ชีวิตแต่คู่ชีวิตที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ในการเดินต่อไปก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งมันมีอะไรที่ลงลึกมากๆในเรื่องของดีเทลความรักนะครับ <coughs> แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยแอดดูยังไม่กล้าตัดสินเลยว่าเขาเลิกกันเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะมันอาจจะมีปมลึกๆหรืออาจจะเป็น detail ที่เราไม่สามารถเข้าถึงในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ก็เป็นได้นะครับเราไม่ควรไปตัดสินว่าแพรวๆเป็นผู้หญิงหลายใจแพรวๆทำไม่ถูกต้องอยู่ในพุ่มไม้อะไรเงี้ยเราอย่าไปตัดสินเขา เราอย่าไปตัดสินเขานะเราไม่รู้รายละเอียดนะครับนะ สุดท้ายท้ายสุดก็เห็นใจบิ๊กฟินแลนด์มากๆแล้วก็เห็นใจแพรวพราวด้วยนะครับที่เขากำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วมีคนไปด่าเขาเนี่ยนะสงสารเหมือนกันนะสงสารเธอเหมือนกันอย่า มาหาว่าแอดเนี่ยพูด เอาแพรวพราวเข้ามาทำไมเอาแพรวพราวมาโยงทำไมไม่ได้โยงครับคือมันเอี่ยวกันหมดเลยมันเกี่ยวกันหมดนะครับซันเจอบิ๊กเนี่ยจิตใต้สำนึกลึกๆเขาก็ อยู่ข้างในเขาก็รู้ว่า คุณทำอย่างนี้มานะคุณเป็นแฟนกับแพรวพราวนะคุณนะถ่ายรูปกับลูกผมนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึกลึกๆแต่ถ้าเกิดว่าซันกับบิ๊กเขาเคลียร์ใจกันทุกอย่างคือจบครับ แต่สำคัญที่สุดคือคู่ใหญ่นั่นก็คือคู่แพรวกับคู่บิ๊ก นะครับเอาประทานโทษไม่ใช่ฮะคู่แพรวกับบิ๊ก ต่างคนต่างไม่มีคู่นะมีแค่แพรวคนเดียวที่มีคู่กับน้องซันนะครับนี่คือแฟนใหม่อนาคตใหม่แล้วก็ทางเดินใหม่แต่ส่วนของพ่อบิ๊กเนี่ยเขาก็จะเก่งในเรื่องของธุรกิจการทำงานเนาะส่วนเรื่องลูกนะครับเอาลิ้นจะพันกันส่วนเรื่องลูกก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าบิ๊กเขาก็พูดฉะฉานแล้วว่าเขาจะไม่มีลูกใหม่เขามีแค่2เต้าก็คือน้องนาริตะกับน้องโตเกียวเท่านั้น นะในเรื่องของการเจอกันมันมีหลายบริบทเนาะการเดินสวนกันอาจจะไม่คุยการนั่งมองหน้ากันในโต๊ะเดียวกันนานๆอาจจะคุยน้องซันอาจจะต้องเริ่มก่อนเพราะว่าน้องซันเป็นน้อง บิ๊กเป็นพี่พี่ก็ต้องให้น้องคุยก่อนเริ่มก่อน บิ๊กก็วางมาดนิดนึงน้องซันก็พูด ให้เหตุผลไปเพราะว่าผู้ชายคนนี้เก่งเรื่องเหตุผลแล้วก็เก่งเรื่องการใช้วาทศิลป์นะครับน้องซันคือเก่งนะ ไม่ตายไม่อ่ะ <laughs> นะครับน้องซันก็ไม่ตายไม่เนาะ ส่วนเรื่องของ บิ๊กเนี่ยลึกๆเบื้องลึกเนี่ย เนื้อแท้นะ เนื้อแท้ ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนที่ จิตใจดี เข้าใจอะไรง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อน เข้าถึงง่าย เป็นคนไม่หยิ่งเป็นคนนิสัยดีใช้ได้เลยนะครับ แต่อาจจะถูกแฟนคลับบางคนครอบงำไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรเพราะว่าพ่อบิ๊กเขารวย ส่วนเรื่องของน้องซันเนี่ยนะถ้าเอาสรุปจริงๆเลยคือมันอยู่ที่สถานที่นั้นๆแล้วก็เรื่องของการ ไปนั่งคุยกันตรงไหน ตรงโต๊ะหรือเปล่าตรงนั้นมีคนพลุกพล่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกระแสใช่ไหมแต่ถ้ามีโอกาสได้นั่งโต๊ะเดียวกันหรือทำงานแล้วมาปะกันแบบฮะ มันจะลุกขึ้นไม่ได้เลยนะครับ มันจะลุกออกจากเก้าอี้ไม่ได้เลยถ้านั่งปะกันแล้วเนี่ย ก็ประมาณว่ายิ้มให้แล้วก็น้องซันค่อยๆค่อยๆถามอะไรประมาณนี้ซึ่งบิ๊กก็เป็นคนเข้าใจง่ายนะครับอันนี้คือการวิเคราะห์ของผมคือจะวิเคราะห์แบบสไตล์นักจิตวิทยาเนาะเพราะว่าผมก็เรียนด้านนี้มาแต่ผมมีความรู้สึกว่าทุกคนอาจจะมีความเห็นแตกต่างกันไปหรือบางคนอาจจะ พูดออกมาเลยว่าโอ้ยแอด พูดมาทำไมแบบนี้เขาไม่คืนดีกันหรอกหน้ายังไม่อยากจะมองเลยอ่ะก็แล้วแต่ครับแล้วแต่จะคิดความคิดใครความคิดมันเพราะว่า เราอยู่ในยุคที่เป็นเสรีภาพ อยู่ในยุคที่ ทุกคนสามารถแชร์ความคิดแล้วก็มีความเห็นต่างได้โดยไม่ว่ากันเราเคารพซึ่งความคิดเห็นของแต่ละท่าน นะครับ นะจะคอมเมนต์จะอะไรก็เบาๆก็ดีเหมือนกันแต่เข้าใจในความคิดเห็นทุกคนมีความแตกต่างได้แต่ความเป็นไป ไม่ได้เนี่ย มันมักจะเป็นไปได้เสมอนะครับมันสามารถเป็นไปได้ได้ และไอ้ความที่เป็นไปได้เนี่ยมันก็อาจจะสามารถเป็นไปไม่ได้ได้เช่นกันงงไหมครับฉะนั้นเนี่ย คำถามของ FC ที่ถามมาเนาะว่าบิ๊กมาเจอซัน ก็จัดได้ว่าเป็น2ศิลปินที่มีคุณภาพเพราะว่าทุกคนก็อยากเป็นคนที่มีคุณภาพ นะเราอย่าไปตัดสินเขาเพราะอนาคตเขาอาจจะดังมากอาจจะมีคนรู้จักเยอะเพราะผลงานมันนำพาไปพอผลงานมันดังเริ่มดังเริ่มดังเริ่มดังมันก็มี feedback จากคนดูใช่ไหมครับ ขนาดเนี้ยเขายังมี feedback เลยขนาดเนี้ยนะ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กหรือจะเป็นซันนะคือศิลปินที่มีคุณภาพเราจะไม่ว่าใครทั้งนั้น มีแต่ จะส่งเสริมซะด้วยซ้ำแล้วเรามีความคิดเห็นว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันจบได้สวย ถ้ามันมีการเคลียร์ใจกัน มันจะกลายเป็นการปลดล็อกตัวเอง หลุดออกจากพันธนาการที่ ลึกๆ ใต้จิตใจข้างในมันจะมีความรู้สึกแบบ ร้อนรู้สึกแบบอยากจะคุย อยากจะ ปลดล็อกตัวเองออกไป อยากจะหนีออกไปจากร่างกายที่มันอึมครึมที่มันมีแต่ความ รู้สึกผิดบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ปลดล็อกถ้าแอดดิววิเคราะห์ในเรื่องเกี่ยวกับการที่น้องซัน นะพูดกับพ่อบิ๊กอะไรอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงอะนะจุดที่แอดดิวบอกว่าน้องซันต้อง พูดถึงพ่อบิ๊กแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบเรื่องลูกเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะมันคือชีวิตใหม่ของผมกับแพรวอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าน้องซันกล้าน้องซันพูดได้พูดเลย มันจะเป็นการปลดล็อกตัวเอง และก็การพูดก่อน ไม่ได้เสียเปรียบนะครับ การพูดก่อน คนที่พูดก่อนคือคนฉลาด คนที่พูดก่อนคือคนกล้า กล้าที่จะคิดกล้าที่จะเป็นผู้นำและลักษณะผู้นำคือคุณต้องไม่กลัวใครนะครับ แฟนคลับบิ๊กฟินแลนด์ ไม่น่ากลัวนะ ไม่น่ากลัว แต่บางคนก็ปัญญาอ่อนนะครับ บางคนนะไม่ได้เหมารวม เดี๋ยวไปฟังผิดฟังใหม่นะ บางคนปัญญาอ่อน บางคนก็นิสัยดีก็มีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆ คนอยากให้เป็นการสัมพันธ์สร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะ ในวงการหมอลำพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย คุยกันได้ครับ ไม่มีอะไรร้ายแรงเลย เขาไม่ใช่ฆาตกร เขาเป็นศิลปิน แต่แค่ชีวิตมันเหมือนกับว่ามันยังมีอะไรตกค้าง มีอะไรข้างในแล้วก็อยากจะถาม อยากจะพูด มันก็เลยกลายเป็นยังไม่ปลดล็อกตัวเอง นะครับ มันต้องปลดล็อกตัวเองเนาะแต่เราไปบังคับเขาไม่ได้หรอก ทุกอย่างมันอยู่ที่ เวลาโอกาส นะครับ โอกาสเวลาเนี่ยสำคัญที่สุดนะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้ ศิลปินทุกท่านละกันนะครับนะก็ตอบคำถาม FC ไปแล้วเนาะก็คือถ้า น้องซันถามแบบแอดดิวอะถามบิ๊กตรงๆอะนะบิ๊กเขาก็จะไม่โกรธนะครับเขาก็จะเป็นคนตรงๆเหมือนกันเพราะว่าบิ๊กเขาก็ค่อนข้างที่จะตรงนะครับอ่ะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ